กาญจนบุรี กระบะหลบด่านหนีชนรถพ่วง ฝืนขับหนีจอดทิ้งในป่า ตำรวจไล่จับเมียนมามาได้ คนขับรถพ่วง ชี้ป้ายทะเบียนพ่วง 90-1359 นครปฐม หวังจะนำเลขไปเสี่ยงโชคหวยงวดนี้ ตำรวจระดมค้นหาพบแรงงานต่างด้าวซ่อนตัวอยู่ 7 คน ส่วนคนขับหลบหนีไปได้ กล้องวงจรปิดจับนาทีชนแล้วหนี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีพศวีร์ เรืองภู่ ผบก.ภ.จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสันทัด ระยางกูร รอง ผบก.ภ.จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกชัยรัตน์ บัวขม ผู้กำกับสภ.เมืองกาญจนบุรี พันตำรวจโทโชคชัย ไทยเจริญ รองผู้กำกับจรสภ.เมืองกาญจนบุรี โดยให้พันตำรวจโทเมธี บัวซ้อน สวจรสภ.เมืองกาญจนบุรี ตั้งจุดตรวจป้องกันเหตุอาชญากรรม อาวุธปืน บุคคลตามหมายจับ ลักลอบขนย้ายแรงงานต่างด้าว และกวดขันวินัยจราจร บนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองแก่งเสี้ยนและวังสารภี หน้าดับเพลิงเทศบาลเมืองปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ก่อนถึงด่านตรวจ 100 เมตร ตรงจุดยูเทิร์น มีรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลต สีดำแบบแคป ติดป้ายทะเบียน บใบไม้ พพาน 2892 พิจิตร มีพิรุธพยายามจะกลับรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่ยืนอยู่ได้โบกให้จอด แต่เร่งเครื่องพยายามหลบหนี ระหว่างนั้นรถพ่วงบรรทุกหินขับมาถูกกระบะพุ่งชนอย่างจัง ทำให้ล้อรถพ่วงระเบิดยางแตก ส่วนรถพ่วงอีกคันพยายามจอดปิดแล้ว คนขับกระโดดลงมาจะช่วยจับ กระบะหน้าพังยับ แต่ก็เร่งเครื่องหลบหนีไปได้ ขับหนีเข้าไปในซอยถนนจัดสรรวัดเหนือ 1 หมู่ 10 ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จอดทิ้งรถหลบหนีเข้าป่า ต่อมาพันตำรวจโทโชคชัย ไทยเจริญ รองผู้กำกับจรสภ.เมืองกาญจนบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจตรีเวชยันต์ ปิยภิรมย์ สวป.เมืองกาญจนบุรี นำกำลังจราจรและสายตรวจร่วมระดมกำลังปิดล้อมป่า ค้นหาใช้เวลา 20 นาที จนพบแรงงานชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง 7 คน ชาย 4 คน หญิง 3 คน นั่งหลบในป่า ตรวจสอบรถกระบะที่ชนแล้วหนี มีกระเป๋าสัมภาระที่ท้ายกระบะ ในรถพบเอกสารพาสปอร์ตบางส่วน ไม่พบตัวคนขับ คาดใช้ความชำนาญวิ่งหลบหนีไปได้หวุดหวิด จากภาพกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้ทั้งหมด พบว่ากระบะทึบหนีแบบไม่คิดชีวิตที่ตัดสินใจพุ่งชนรถพ่วงที่ขับมาก่อนหลบหนีไป ส่วนแรงงานชาวเมียนมา 7 คนถูกแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าว อยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต นำส่งพันตำรวจตรีสกุล เอี่ยมบุญลือ สวสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรี ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผู้สื่อข่าวได้พบกับคนขับรถบรรทุกพ่วงทั้งสองคน นายสมพร ช่างระดม อายุ 34 ปี ชาวจังหวัดขอนแก่น คนขับรถพ่วงคันที่ถูกชน และนายพงษ์พัฒน์ กลัดแก้ว อายุ 26 ปี ชาวจังหวัดนครปฐม คนขับรถพ่วงที่ตามหลังมา ได้จอดรถพ่วงอยู่ริมถนนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจและประกันภัย ท่าทีเซ็งๆ ชี้ความเสียหายที่ล้อรถของลูกพ่วง เส้นแรกถูกบังโคลน กรีดปาดหน้ายางผิวเปิดแต่ไม่ระเบิด ส่วนล้อรถเส้นหลังยางแตกระเบิด พร้อมกับเล่านาทีที่ถูกชน และช่วยกันจะหยุดรถกระบะ สำนักข่าวภูมิภาค Kanchanaburiwest-news รายงาน